สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตรีฟอร์ดรถใหม่ไทยแลนด์ครับ วันนี้ตรีอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม2นะฮะเหมือนเดิมนะฮะที่ประจำนะฮะที่เราอยู่กันที่นี่นะครับ และวันนี้นะฮะมีอีกหนึ่งคันนะฮะที่ต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะกระบะสายทำงานพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงการใช้งานในเรื่องของ การค้าขายการทำธุรกิจต่างๆนะครับ Ford Ranger XL Plus นะฮะ อย่างที่ทุกคนเคยดูกันแล้วหลาย ๆ ครั้งนะฮะ ตอนนี้ใครที่กำลังลังเลอยู่นะฮะในเรื่องของโปรโมชั่นแคมเปญเนี่ยต้องบอกเลยว่า Ford Ranger XL Plus เนี่ยถือว่าโปรโมชั่นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีปล่อยหนึ่งคันนะฮะมาในสไตล์ที่ต้องบอกว่าเรียบหรูนะฮะก็ดูดีตามสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะฮะเน้นในเรื่องของการใช้งานนั่นเองนะครับ อยู่ด้านหลังของตรีนะฮะ Ford Ranger XL Plus สีขาวครับ อุปกรณ์ตกแต่งมีเพิ่มมาเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆกันว่ารถคันนี้เนี่ย มีความพิเศษยังไงบ้างตรงไหนบ้างนะฮะกับน้องเซลล์ใหม่กับพี่เซลล์ใหม่ของเรานะฮะพี่บอลหรือพี่เทพนะฮะฟอร์ดิโอพระราม2นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ โดยมาตรการนะฮะต้องขออนุญาตใส่แมสนะฮะตลอดเวลาที่เราอยู่ที่โชว์รูมนะฮะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือ Ford Ranger XL Plus ครับรุ่นปี 2021 นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นล่าสุดเลยก็ว่าได้ครับสำหรับกระบะสร้างตัวกระบะแคปตัวเริ่มต้นจาก Ford ตัวนี้นะฮะส่วนในเรื่องของความพิเศษเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมี พี่เซลนะฮะหน้าใหม่นะฮะเขาเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการนะฮะจะพาทุกคนมาดูกันนะฮะในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเรื่องของออปชั่นต่างๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นนะฮะตอนนี้คุณสามารถใช้เงินออกรถได้ที่เท่าไหร่ ดาวยังไงนะฮะผ่อนยังไงนะครับ มาดูพร้อมกันครับอ่ะอยู่ขวามือผมละ อ่ะเชิญครับเชิญครับพี่บอลครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ดี
พี่บอลแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้นิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหน
อ๋อพอดี ผมก็เป็นเซลล์ที่ศูนย์ฟอร์ดที่โอพระราม2เนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นเซลล์ใหม่นึงนะฮะอาจจะมี
ครับ
สิ่งใดที่มันขาดเหลือบกพร่องไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ วันนี้บอลจะพามาดูนะฮะในส่วนของ
แจ๋วครับ
ตัว กระบะรุ่นนี้เลยนะฮะเนาะเป็นรุ่น
ใช่ XL Plus Sport
XL Plus Sport นะฮะที่เขาบอกว่า
เขาบอกว่าอันนี้เป็นแคปเริ่มต้น
ตอบ
ราคาเริ่มต้นเท่านั้นเองจาก Ford ที่ราคาเรียกว่าแทบจะดีที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างแรกเลยพี่บอล เปรียบเทียบให้ดูนิดนึงว่ามันต่างกับรุ่นอื่นยังไงนะฮะอุปกรณ์สีอะไรยังไงมายังไงบ้างครับรุ่นนี้
โอเคนะฮะในความพิเศษของเขาเองเลยนะ
ใช่ครับ
ในตัวXL Plus ตัวนี้
Plus Sport
Plus Sport ตัวนี้นะครับ
ต้องมีสปอร์ตด้วยนะฮะ
โอเคครับผมในความพิเศษของเขาตัวนี้เลยเนาะก็อย่างที่เห็นนะฮะรูปร่างก็จะ
ครับ คันนี้ต้องบอกว่าแต่งน้อยนะฮะแต่งน้อยใส่มาแค่คิ้วล้ออะไรเท่านั้นเองนะครับเริ่มจากไฟด้านหน้าเลยพี่บอล
ใช่
ไฟด้านหน้าเนี่ยเขามีความแตกต่างยังไงกับรุ่นอื่นบ้างครับ
รุ่นนี้ครับนะรุ่น ในส่วนของด้านหน้านะฮะไฟตัวนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ ไฟเนี่ยไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ <laughs> ไฟมันเป็นโคมดำครับตัวนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า คือรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยแทบทุกรุ่นเลย รุ่นกลางขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าถ้ารุ่นล่าง low series ลงมาเนี่ยเขาจะเป็นโคมฮาโลเจนแบบนี้นะฮะ
จะเป็นหลอดไฮโดรเจนใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือตัวโคมเนี่ยเขาเป็นสีดำนะฮะ ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าตัวโคมตัวกระจกเขาเนี่ยยังมีความใสอยู่แต่ว่าโคมด้านในเนี่ยเขาเป็นสีดำแน่นอนมันเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันสีขาวใช่ไหมพี่เทพ
ใช่ครับผม
รถเป็นสีขาวแล้วก็มันจะตัดกันได้ดีมากๆนะฮะ
ขาวกับดำค่อนข้างที่ทำให้รู้สึกว่ารถมีพลังนะฮะดูสปอร์ตดูแบบ
อ่า ฮะ
มี smart ขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ กระจังหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนมาใช่ไหมครับจากดำด้านตอนนี้เป็นดำเงาแล้ว
พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือแผงกันลมด้านล่างนะฮะก็จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวของรถเนาะเวลาที่เราแบบบรรทุกอย่างนี้นะฮะ
ใช่ แต่กันลมด้านล่างนะครับ แน่นอนครับ
รถลองไม่แหงนไม่เงยไม่หงายนะฮะ
ครับ เอ๊ะผมสังเกตเลยว่าคันนี้มันมีไฟตัดหมอกมาด้วยครับ
ครับ อันนี้คือผม จริงๆตัวรถของมันจะไม่มีมาให้นะฮะในส่วนตรงนี้ผมจะแถมให้เป็นพิเศษเลยนะฮะอยู่ในชุดของโปรนี้เลยนะฮะเป็น
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้แถมเพิ่ม
แถมเพิ่มให้เลยครับเนาะเลือกได้เลยนะครับ
อ๋อครับ คือจริงๆต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากนะสำหรับการใช้งานนะครับเวลาวิ่งกลางคืนมีฝุ่นหรือว่ามีหมอกอะไรอย่างเงี้ยตัวไฟตัดหมอกเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
ช่วยได้ ได้เลย
ไปด้านข้างบ้างครับพี่เทพครับผมสังเกตเห็นว่ามีคิ้วล้อเข้ามาด้วยตัวนี้
นะฮะตรงนี้เป็น พิเศษเลยนะครับอันนี้
ครับ
เราตามใจลูกค้าเลยลูกค้าขอยังไงได้อย่างนั้นนะฮะอันนี้เป็นคิ้วล้อนะฮะ 6 นิ้วมีหมุดเลยนะครับยาวๆเลยเนาะ
จัดให้ครับ อันนี้คิ้วล้อขนาด6 นิ้วแบบมีหมุนอันนี้เขาเจาะตัวถังไปเลยใช่ไหม
คิ้วล้อ 6 นิ้วมีหมุด ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นจะเอามาครอบอีกชั้นหนึ่งนะฮะไม่มีการเจาะไม่มีการขูดไม่มีการขัดอะไรทั้งนั้นนะฮะเป็นการครอบเข้ามาก็ใส่ตัวน็อตเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเฉย
อ๋อครับ ครับ ติดกาว 3M นะฮะตอนนี้เขาติดกาว 3M ครับ ส่วนช่วงนี้ครับมีน้ำยาประสานแล้วก็มีตัวกาวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความเหนียวความแน่นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
อายุงานยาวๆเลยครับผม
ใช่ครับแล้วตัวล้อแม็กครับตัวนี้
ตัวล้อแม็ก
อันนี้เปลี่ยนมาใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับอันนี้เป็นแม็กมาจากโรงงานแล้วครับมีสีเทาเงาเลยนะครับผมขนาด 6ก้านเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ หืม ครับ
ตัวนี้ขอบอยู่ที่17 นิ้วนะครับ
ครับ
ขนาดยางที่เราให้มานะฮะ265 65 R17 นะครับ
เป็น Bridgestone Dueller มาด้วยนะครับ
ถูกต้องครับเป็นยางเรียนเริ่มมาให้อย่างดีเลยนะครับเป็นของมาจากโรงงานเลยเนาะมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นกระบะตัวเริ่มต้นนะฮะกระบะราคาเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าได้ตัวล้อแม็กมานะฮะได้ไฟหน้าโคมดำมาแต่มาด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็มีเบ้ามือจับใช่ไหมฮะ
แบบนี้ก็ใส่ให้มาเลยนะครับผมตามใจลูกค้าเลยนะ
อันนี้ป้องกันริ้วรอยนะครับ
ใส่เลยได้เลยครับ
คิ้วกันศาสตร์ป่ะครับข้างบน
คิวศาสตร์ก็ใส่ให้อย่างดีเลยครับผมเป็นมาตรฐานนะฮะจาก
อ๋อคิ้วกันศาสตร์อันนี้เป็นของศูนย์นะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่าของศูนย์จะไม่มีช่วงหลังตรงนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับจะที่สุดแค่
ครับ
ประตูเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ แต่ข้อดีก็คือของศูนย์เนี่ยมันจะแข็งแรงมากๆมันจะเหนียวมากๆฮะ
มาตรฐานครับผม
ลูกค้าท่านใดที่ ออกรถไปนะลองสังเกตดูนะฮะถ้าเป็นชิ้นส่วนของศูนย์เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงเลยจะเหนียวมากๆเลยฮะแต่ว่ามันจะมีเฉพาะตัวบานประตูเท่านั้นตัวบานแคปเนี่ยจะไม่มีนะฮะ
ใช่ครับสังเกตได้ง่ายๆเลยครับใช่
ใช่จริงๆบานแคปไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่ามันได้เรื่องของความสวยงาม
ถูกต้องครับ
ทำไมครับมีอะไรอีกครับ
เร็วมากครับ ในส่วนของนะฮะฝาครอบนะฮะของเราครอบถังน้ำมันมาให้นะตรงนี้
ฝาครอบถังน้ำมัน
ก็จะทำให้รู้สึกว่ารถมี
ครับ
ความพิเศษขึ้นมานะฮะ
เติมน้ำมันอะไรครับพี่เทพ
เป็นน้ำมันดีเซลนะครับรองรับ B10 B7 B20 ได้เลยนะครับผมแล้วแต่เราชอบได้เลยนะครับ
เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ว้า เรียกได้ว่าทุก
หลักๆก็ประมาณ80 ลิตรนะครับเต็มถังขี่ยาวๆได้เลยพี่นะ
จุ 80 ลิตรนะฮะ
ไม่ต้องแวะทางบ่อยเลยครับขี่ยาวๆได้เลยครับผม
อันนี้เป็นความพิเศษของถังน้ำมันฟอร์ดนะครับ
ใช่ครับเปิดปิดพร้อมการล็อกประตูเลยนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับว่าจะหาที่เปิดไม่เจอนะฮะพิเศษของเราวันนี้ฟอร์ดจัดให้อย่างเดียวเลยครับ ประตูปิดล็อก ฝาปิดน้ำมันล็อกครับผม
ครับ สวยงามครับ
ขอบคุณมากครับ
สมาด้านหลังครับ ด้านหลังแน่นอนก็จะมีตัวครอบไฟเหมือนกันกับครอบไฟหน้าใช่ไหมฮะ
มีคำว่าเรนเจอร์มาให้เลยนะครอบให้อย่างดีเลย
อันนี้เขาเรียกว่างานตรงรุ่นนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมมาสะท้อนแสงนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
ได้เลยครับ
ฝาท้ายนะฮะฝาท้ายก็จะมีคำว่า Ranger แล้วก็ตัวสปอร์ตอยู่นะฮะเพราะอย่างที่บอกทุกคนนะคันนี้เป็นFord Ranger XL Plus Sport นะฮะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนคันอื่นยังไงไม่รู้นะคันนี้ มีอะไรแตกต่างครับด้านหลังเนี่ย
โอเคครับนี่ครับผมนำเสนอเลยครับผมอันนี้เป็นกล้องถอยหลังนะฮะกะระยะได้ดีครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นพิเศษเลยนะฮะ
ครับ
ผมติดตั้งให้ลูกค้าเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะเอาลูกค้าบอกว่าชอบมาก
อืม ครับ
นะครับกับ ชิ้นส่วนชิ้นนี้นะฮะ
ครับเขาเรียกว่ากล้องโลโก้
ถูกต้อง
อันนี้ก็จะมีตัวกล้องอยู่ด้านล่างโลโก้นะฮะ
ก็
มันได้เรื่องการใช้งานนะฮะ มา
สวัสดีครับ
อ๋อลูกค้ามาแล้วนะฮะ
ที่เจอเลยครับ
อันนี้ลูกค้ามาแล้วรอรับแล้วคันนี้
ลูกค้ามาแล้วครับลูกค้ามาแล้วครับผม
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพูดต่อแล้วกันนะครับก็ตัวรถเนี่ยคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าภายในเดี๋ยวมีอะไรพิเศษเราลองมาดูกันบ้างนะครับ เปิดมาด้านในกันบ้างครับแน่นอนด้านในเนี่ยก็ ตัวจอนะฮะตัวกล้องถอยเนี่ยจะซิงค์เข้ากับตัวจอเลยนะฮะพวงมาลัยที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะหน้าจอซ้ายขวาแบ่งเป็น2ลักษณะนะครับ TFT นะฮะ เกียร์ธรรมดา6 สปีดครับ และที่สำคัญนะฮะ ฟอร์ดตัวเริ่มต้นในปัจจุบันนะฮะตอนนี้มีกุญแจรีโมทมาแล้ว แน่นอนได้เรื่องของความสะดวกสบายเข้าไปอีกนะฮะ ที่แผงคอหน้านะฮะตัวนี้จะมีสวิตช์ของตัวไฟตัดหมอกอยู่นะฮะเป็นการติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวพรมนะฮะพรมกระดุมเข้ารูป ด้านหลังก็จะมีตัวเบาะแคปนะฮะที่เพิ่มเข้ามาให้นะฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ก็คือตัวรถนะฮะกับ Ford Ranger XL Plus นะฮะ 2021 นะฮะตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะฮะ จอดรอส่งมอบอยู่จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยด้านหน้านะครับด้านขวาเนี่ยเป็นตัว Ford Ranger XLT นะฮะด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัว Ford Ranger XL Plus นะฮะ
อยากได้ข้อเสนอดีทักหาผมนะเดี๋ยวผมจัดให้
ซึ่งตัว อันนี้รปภ.ประจำโชว์รูมนะครับ <laughs> XLT จะอยู่ด้านขวาของทุกคนนะฮะแล้วก็ XL Plus นี่จะอยู่ด้านซ้ายมือของทุกคนนะฮะจะสังเกตความแตกต่างของเขาไหมครับ ด้วยตัวสีสันของตัวกระจังหน้านะฮะแล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยตัว XL Plus ก็จะเป็นโคมฮาโลเจนแต่ว่าเป็นโคมสีดำนะฮะสังเกตเห็นไหมครับตัว XLT เนี่ยเขาจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะแต่ว่าเป็นโคมสีโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวสังเกตเห็นไหม ไฟเลี้ยว XLT อยู่ที่ตัว กระจกไฟเลี้ยว XL Plus จะอยู่ที่แก้มนะครับส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะฮะวันนี้คุณสามารถใช้เงินออกรถได้เริ่มต้นเพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะเรื่องของเครดิตเรื่องของเรทการดาวก็คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เงื่อนไขนะฮะตัวโปรโมชั่นตัวรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะฮะเรื่องของรายได้เรื่องของเครดิตนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะแนะนำทุกคนนะฮะ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะฮะที่ 0615914616 นะฮะหรือว่า inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage ตรีฟอร์ด นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะฮะ และนี่คือ Ford Ranger XL Plus 2021 ที่ตรีเอามาฝากทุกคนวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube Channel ตรีฟอร์ด และ Fanpage ตรีฟอร์ด ไปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ